สวัสดีแม่เอี้ยงวันนี้นะคะ มาที่นี่ โรงเหนียวยายศรีไม่ไกลค่ะ อยู่ใกล้ตัวเมืองนิดเดียวจากสนามบินนครนานาชาตินครศรีธรรมราช มาที่นี่ประมาณ 10 นาทีนะคะ เส้นทางมาทางท่าศาลาจาก3แยกบางปูมาที่นี่ 5 นาทีอยู่ที่ซอยวัดสุทธิยารามนะคะ เข้ามาในนี้ประมาณ 500 เมตรมาเลยค่ะ วันนี้แม่เอี้ยง Channel แต่งตัวให้สมกับมาโรงเหนียว เพราะเราจะมาดูการทำขนมไทยโบราณโบราณนะคะ ก็เลย หิ้วกระจูดใส่ผ้าไทย เดินมาเลยค่ะ นี่นะคะคือโรงเหนียวยายศรีนะคะ เขียนว่าโรงเหนียวยายศรีพุทธศักราช 2563 เข้ามามีมาตรการโควิดเรียบร้อยนะคะ บรรยากาศที่นี่เป็นบ้านเก่าๆ ซึ่งเมื่อก่อนนี้เป็นบ้านของยายศรีก็ทำขนมนะคะขนมที่เรียกว่าโรงเหนียวยายศรีก็เพราะว่า เหนียวห่อกล้วยนะคะ ขนมที่ขึ้นชื่อของที่โรงเหนียวยายศรีดังขึ้นมาเนี่ยคือเหนียวห่อกล้วย หรือถ้าภาคกลางก็จะเรียกว่าข้าวต้มมัดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าโรงเหนียวยายศรีมีอะไรขายบ้าง <coughs> เข้ามาเลยค่ะ นะคะ วางก่อน เข้ามาปั๊บนะคะ ในนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบบ้านโบราณนะคะ โบราณมีของโบราณ แล้วก็ขนมไทยต่างๆ ก็จะมาวางเอาไว้ ก็เข้ามาถึงปั๊บก็ให้ดูแลบริการตัวเองนะคะ หยิบกระจาดแล้วก็หยิบว่าเราจะเลือกขนมอะไรบ้าง นะ อันแรกข้าวเหนียวขาว ไส้กล้วย ข้าวเหนียวดำ ไส้กล้วย ข้าวเหนียวห่อถั่ว ข้าวเหนียวห่อเผือก ข้าวเหนียวห่อกุ้ง นะคะ นี่เฉพาะ ข้าวเหนียวกล้วยเหนียวห่อกล้วยอย่างเดียวนะคะเหนียวห่อกล้วยอย่างเดียว และนอกจากนี้ยังมีขนมเทียนนะคะ ขนมเทียนก็จะมีขนมเกี๊ยมไส้เค็ม ไส้เค็มนี่นะคะ ไส้หวาน ขนมเทียนไส้หวาน ค่ะ นี่ขนมที่อร่อยอีกนะคะ ขนมบ้านเราขนมสอดไส้หรือขนมค่อมบ้านเราขนมค่อม นะคะนี่ได้หลายขนมมาก นะคะ <coughs> และ ยังไม่พอนะคะขนมที่ น่ากินอีกที่อร่อยของที่นี่นะคะ น้องจ๋านี่เรียกว่าขนมอะไรเอ่ย
ค่ะ อันนี้เป็นขนมเคียวโบราณค่ะ
ขนมเคียวโบราณใช่ขนมด้วงไหม
ใช่ ไม่ใช่ค่ะมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันข้างในมันมีไส้เหรอคะลูก
อันนี้จะทำจากแป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวนะ จ้ะโอเค ค่ะ
ขนมด้วงมันจะเป็นแผ่นสับ
ค่ะอันนี้คือที่มีพริกเหรอพริก
อันนี้มันม่วงค่ะ
มันม่วงอ๋อมันม่วงนึ่ง อันนี้มันม่วงนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ฟักทองนึ่ง ส่วนนี้ก็เป็นขนมถ้วยนะคะขนมถ้วยเมื่อกี้เรากินกันไปหลายถ้วยอร่อยมากขนมถ้วยนะคะแล้วก็มีข้าวเหนียวหน้าต่างๆข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวเหลืองข้าวเหนียวดำ มีหมดเลยอันนี้คือ
อันนั้นจะเป็นลูกโยนหรือต้มบ้านเรา
ลูกโยนหรือต้มปัดอะไรเนี่ยนะที่เขาเรียกที่ว่าในเทศกาลชักพระ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะก็มีด้วยนะคะ โอเคเสร็จแล้วตรงนี้นะคะตอนนี้แพ็กเกจตอนนี้ข้าวเหนียวมะม่วงก็ยายศรีก็มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย แล้วนี่ก็คือเหนียวห่อกล้วยที่เป็นโอท็อป เป็นข้าวต้มมัดปักใต้สูตรนี้ของยายศรี70 ปีมาแล้วเป็นข้าวต้มมัดสุญญากาศที่สามารถอยู่ได้ถึงกี่วันนะลูก
1 เดือนค่ะ
1 เดือนสามารถส่งไปต่างประเทศได้ต่างจังหวัดได้แม้กระทั่งนี้ด้วยใช่ไหมลูกโยน
ใช่ลูกโยน
ลูกโยนก็ด้วย ค่ะ แล้วก็น้ำนะคะเมนูน้ำซึ่งก็จะมีบาร์น้ำก็ถ้าเป็นน้ำผลไม้เนี่ยเสาวรสสดๆนะคะมะนาวสดร่มสดส่วนน้ำพวกกาแฟอะไรนี่ก็มีหมดนะคะอาหารนี่ตามนี้นะคะ เดี๋ยวเราสั่งอาหารไปกินกัน ตัง นะคะอันนี้นะคะนอกจากกินกันที่นี่แล้วแน่นอนมาที่โรงเหนียวยายศรีก็จะต้องมีของฝากกลับไปให้เพราะทุกคนก็จะต้องทวงว่าไหนละเหนียวห่อกล้วยยายศรีนะคะเหนียวห่อกล้วยยายศรีมีตั้ง4 ชนิดนะคะเอาเลยค่ะลูกใส่ถุงค่ะคิดตังค์ อันนี้เดี๋ยวกินที่นี่
ของลูกค้าเนี่ยข้าวเหนียวห่อกล้วยมีทั้งหมด5คู่นะคะขนมเทียน3นะคะแล้วก็ขนมไทย2นะ
ค่ะ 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 เท่าไหร่คะ
ทั้งหมด135 บาทค่ะ
135นี่ยายศรีอยู่ไหมคะลูก
วันนี้ยายศรีไปทำธุระค่ะ
จริงเหรอว่าจะสัมภาษณ์ยายศรีสักนิดนึง ไม่อยู่ซะอีกยายศรีเที่ยวนะ <laughs> ยายศรีอายุเท่าไหร่แล้วอะลูก
76
76อ๋อค่ะ ปกตินี่แกยังทำเองอยู่ตลอด
ใช่ปกติ
ค่ะ
ตอนเนี้ยแกกำลังห่อข้าวเหนียวอยู่แต่วันนี้เหมือนแกติดธุระด้วย
อ๋อฮะ อ๋อปกติเวลานี้คือเวลาห่อ
ใช่เวลาห่อค่ะ
ทีมงานยายศรีประมาณกี่คนคะที่ช่วยห่อช่วยผัด
หกประมาณ10ได้อะค่ะ
ประมาณ10 คนสูงอายุไหม
ใช่ สูงอายุหมดเลย
รวมกันเป็นพันปีเท่านั้น <laughs> อายุประมาณ1,000 ปีนะคะทีมห่อกล้วยของยายศรีแล้ววันนี้ไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่โรงเหนียวยายศรีนะคะก็จะมีมุมต่างๆให้ถ่ายรูปนี่รถเวสป้าเก่าๆนะคะโรงเหนียวยายศรีแล้วก็มีซุ้มนั่งสบายๆไม่เป็นซุ้มนะตรงนู้นเป็นซุ้มอยู่ทางนู้นนะคะซุ้มธรรมชาติ นะใครอยากจะนั่งที่ซุ้ม นะคะแล้วก็จะมีเพลงบรรเลงเป็นเพลงในยุค 90 นะคะเพื่อย้อนยุคนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งมา นั่งรีแลกซ์กินกาแฟจิบน้ำสบายๆนะคะ ก็ที่นั่งก็ ใช้ได้อยู่นะคะมีหลายนะคะ นี่แล้วก็จะมีซุ้มให้ 2-3 ซุ้มไปทางนู้น สำหรับทางด้านนี้ก็จะเป็นโรงที่ผลิต <laughs> ข้าวต้มมัดหรือเหนียวห่อกล้วยของยายศรีนะคะนี่ที่กำลังนึ่งอยู่แล้วนี่ก็คือแพ็กเกจ ที่จะต้องแพ็คใส่กล่องส่งตามต่างจังหวัดแม้กระทั่งต่างประเทศ
เนี่ยแม่เหรอ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำเสาวรสสดๆเลยนะคะ น้ำเสาวรสปั่นเอ้ยไม่ปั่น <laughs> อันนี้น้ำเสาวรสสดๆเสาวรสโซดาใช้เสาวรสแท้ๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นนมชมพูหวานน้อยของคุณลิลลี่ค่ะ ของน้องจูนเป็นอะไรลูก
อัญชันมะนาวค่ะ
นะคะ อันนี้ก็โกโก้นะคะก็เป็นขอบคุณจากใจยายศรียิ้มหน้าบานใครมานะคะนี่เป็นแบรนด์ของยายศรี นะขนมนะคะขนมนี่กินไปซะเยอะแล้วอันนี้เป็นฟักทองนึ่ง ขนมถ้วยอร่อยไหมคะคุณลิลลี่เห็นเมื่อกี้ชมว่า
อร่อยค่ะ
อร่อยนะ อะไรอร่อยที่สุดเมื่อกี้ที่กิน
ไอเนี้ยขนมเนี่ยอร่อยที่สุด
ขนมค่อมขนมสอดไส้นะคะภาคใต้ก็คือขนมค่อมก็คือตัวนี้ นะคะที่น้องจูนกำลังแกะอยู่นี่แหละค่ะ
ข้าวเหนียวดำ
เด็ดที่นี่ก็คือเหนียวห่อกล้วยก็คือถ้าภาคกลางก็คือข้าวต้มมัดก็แต่ใช้ข้าวเหนียวดำทำนะคะข้างในก็จะเป็นกล้วยสีแดงน้องจูนลองบิดิถ้ากล้วยไม่แดงที่นี่ไม่ใช่
นี่
แดงไหม แดงไหมกล้วยแดงถูกต้อง แล้วก็อันนี้นะคะก็เป็น
มันจะมีเผือกด้วยแม่เอี้ยง
ข้าวเหนียว นั่นแหละแม่ไม่เอามาเมื่อกี้แม่บอกให้หยิบมาทั้ง4ชนิดเดี๋ยวไปเอา มีไส้
ทำไมมันไม่ติดมาเปลือก
เผือกแล้วก็ไส้กุ้ง
เมื่อกี้พอเราจะหยิบเปลือก
นี่อันนี้นี่ไม่ใช่ข้าวเหนียวดำนี่ข้าวเหนียวขาวธรรมดานะคะ
รู้สึกว่าเรา
กล้วยจะต้อง
ขัดจังหวะไปถ่ายรูปแล้วก็เลยไม่
เนื้อแดง เอานี่เผือก
อ่า
นี่เผือกเอา
อืม
ชิม
น่ะ เปลือกอร่อย
เอาชิม ทำแบบอร่อยเลย
อืม
อร่อย ขอกินข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำนี่ไส้กล้วย
อันนี้คืออะไรอ่ะแม่เอี้ยง
อ้าว
เนี่ยอร่อยอันเนี้ย
ขน มค่อมขนมสอดไส้ไง เอานะคะ ค่ะ ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวห่อกล้วยมีถั่วด้วยนะคะแล้วก็ ของจูน บอกเลยขนมค่อมขนมสอดไส้ ภาคกลางสอดไส้
อันนี้คือขนมค่อมนะคะ หรือว่าภาคกลางเขาเรียกว่าขนมสอดไส้
รสชาติเป็นไงบ้างลูก
รสชาติก็คือไม่หวานมากนะคะ อร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากๆค่ะ
กิน
อร่อยมากทุกคน
ดูกล้อง
มองไปข้าวปลาแกะ
ระวังน้ำปลาหก
โอ้ยสวยทำมาสวยนะคะ
ปลาหก
ร้อนจัง ข้าวปลาแกะก็คือปลานิลทอดแล้วก็เอามาแกะแล้วก็มีน้ำปลาพริกใช่ไหมคะนี่คือข้าวปลาแกะนะคะ อันนี้
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปินะคะคุณลิลลี่อธิบายซิข้าวคลุกกะปิมีอะไรบ้าง
กะปินะคะก็มีข้าวเอาไปคลุกกับกะปิค่ะ
น่ากิน <laughs> แล้ว
เครื่องเคียงก็จะมีหอมแดงแครอทมะม่วงถั่วฝักยาว
หมูหวาน
หมูหวาน
กุ้งแก้วทอด
แล้วก็กุ้งแก้วทอดค่ะ
ไข่เจียวฝอย
และที่ขาดไม่ได้ก็คือไข่เจียวซอยแล้วก็โรยข้างบนมันจะออกมาหน้าตาอย่างนี้สวยงามมากแต่ที่เด็ดๆก็คืออร่อยค่ะ
<laughs> ค่ะอย่าลืมนะคะมานครศรีธรรมราชต้องมาให้ถึงโรงเหนียวยายศรีมากินขนมไทยๆโบราณอุดหนุนชาวบ้านชุมชนนะคะซึ่งทีมงานยายศรีก็เป็นชาวบ้านชุมชนนี้ทั้งนั้นขนมอร่อยทุกอย่างค่ะโดยเฉพาะเหนียวห่อกล้วยหรือข้าวต้มมัด เวลาเปิดนะคะ 9 นาฬิกา 9:30 ถึง 5 โมงเย็นนะคะหยุดวันจันทร์วันเดียวนอกนั้นก็เชิญทุกท่านมาได้เลยนะคะยายศรีรอต้อนรับอยู่ยายศรีขอบคุณจากใจมาเยี่ยมยายศรีกันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย